ถ้าฉีดฟิลเลอร์มาแล้ว สาม ปีนะครับ แล้วก็ยังคลำได้เป็นก้อนอยู่นะครับ แสดงว่าอาจจะเจอของปลอมเข้าแล้วละครับ อันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเคสคนไข้ท่านหนึ่งนะครับ มา มาจากต่างจังหวัดนะครับ มาไกลเลยนะ ขับรถมาประมาณ สาม ชั่วโมงเลยนะครับ เพื่อมาหาหมอโดยเฉพาะ แล้วก็คนไข้อยากจะฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะครับนะ ทีนี้คนไข้ก็นัดวันกับหมอมาเนาะ เออ จริงๆก็ถ่ายรูปมาให้หมอดูแหละ เออ แล้วก็ไม่ได้บอกข้อมูลอะไรเพิ่มเติมว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยฉีดอะไรมาก่อนนะครับ แล้วก็นัดวันมาเจอหมอที่คลินิกที่สระแก้วนะครับ ปรากฏว่าตอนที่เจอหน้ากันนะครับ หมอก็ตกใจมากนะครับ เห็นหน้าคนไข้นะ หมอ หมอเห็นหน้าคนไข้นะ หมอก็จะรู้เลยนะครับว่าคนไข้เนี่ยใต้ตาคนไข้เนี่ยน่าจะเคยฉีดอะไรมาแล้วแน่ๆนะครับ มันคนที่เป็นแพทย์นะครับเขาจะดูออกนะครับนะ แต่ว่าพอฉีดมาแล้วนะบริเวณตรงนี้มันจะดูนูนๆขึ้นนะครับ แต่ว่ามันยังมีร่องใต้ตาอยู่นะครับ ยังมีร่องใต้ตาอยู่แต่แถวๆนี้มันนูนขึ้น บ่งบอกว่าฝีมือการฉีดของแพทย์คนเดิม หรือใครก็ไม่รู้ว่าเออคนเดิมเนี่ยฝีมือไม่ดีนะครับ แล้วก็เก็บ เก็บร่องได้ไม่หมดนะครับนะ เออ ทีนี้พอเจอคนไข้จริงนะครับ หมอก็ถามคนไข้เลยว่าเนี่ยนะเคยเคยฉีดฟิลเลอร์มาก่อนใช่ไหม คนไข้บอกว่าใช่ประมาณ สาม สามสี่ ปีที่แล้วนะครับนะ เออ หมอก็ อืม ทีนี้หมอก็ลองคลำดูนะครับ คลำคลำดูปรากฏว่ายังคลำได้เป็นก้อนๆอยู่เลย คนไข้บอกว่าฉีดไปหนึ่งซีซีนะครับ แล้วก็จากปริมาณที่หมอคลำคลำดูนะ เออ หมอก็ อืม หนึ่งซีซีพอดีเลย แสดงว่าที่ฉีดไปเนี่ยไม่หายไปไหนเลยนะครับนะ ผ่านมา ผ่านมา สาม ปี สี่ ปีแล้วไม่หายไปเลยนะครับ แสดงว่ามีโอกาสสูงที่มันจะเป็นของปลอมนะครับ <coughs> นี่ก็ถามว่าทำไมหมอไม่ฉีดสลายให้นะครับ เพราะว่าหมอก็รู้อะว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นของปลอมนะครับ หมอเลยให้คนไข้เนี่ยกลับไปที่คลินิกเดิมนะครับ แล้วก็ไปหาหมอคนเดิมนะเพื่อให้ฉีดสลายให้นะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นของปลอมนะครับ แล้วหมอไปฉีดสลายเนี่ย ฉีดสลายทีหลังเนี่ยนะ แล้วก็เปิดมีการเปิดรูนะครับ ให้ให้ตัวฟิลเลอร์ปลอมเนี่ยสัมผัสกับเชื้อโรคที่อยู่ภายนอก เพราะว่าเวลาฉีดฟิลเลอร์นะครับนะ มันเป็น semi-sterile นะครับ หมายความว่ามันไม่ได้ปราศจากเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเอาเชื้อจากข้างนอกไปแล้วไปโดนฟิลเลอร์ปลอมที่อยู่ข้างในเนี่ย มีโอกาสทำให้มันมีโอกาสนะทำให้มันติดเชื้อที่หลังได้นะครับนะ เออ ทีนี้คนที่ฉีดคนสุดท้ายเนี่ยแหละจะต้องรับผิดชอบนะครับนะ เคสนี้เนี่ยหมอก็เลยให้แค่แค่ฉีดโบท็อกให้นะครับ เพราะว่าอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลแล้วนะครับ หมอฉีดให้ไปประมาณร้อยยูนะครับ โบท็อกริ้วรอยแล้วก็โบท็อก lifting นะครับนะ แล้วก็บอกให้คนไข้เนี่ยไปฉีดสลายนะครับ ไปฉีดไปหาแพทย์คนเดิมอ่ะ ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะ ผ่านมา สามสี่ ปีแล้วนะครับนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่ฉีดฟิลเลอร์นะครับ อย่ามองที่ของถูกนะครับ อย่าเน้นที่ของถูกนะครับ ราคาต้องเหมาะสม แล้วก็โดยเฉพาะฟิลเลอร์ใต้ตานะ ต้องเลือกหมอที่มีฝีมือดีจริง ใกล้ไกลก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ใกล้ไกลก็ไปเลย เหมือนเสริมจมูกอะ่ะ ไกลแค่ไหนก็ต้องไปนะครับนะ เพราะว่ามัน